โอ้ยอีเหน่ามึงเอ้ยมึงก็บ่ปากบ่ติงเนาะ สบายดีทุกคน FC ทุกคนทุกท่านกราบสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจเนาะมาติมาส้มมาบอกมาสอนพี่น้อง ล่าสุดสาวว่าจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้อง มันสิเอาจักคนทำแหละ ประมาณ 6-7 คนบ่ 6-7 คนนะ ขาข่าวทักหมอกนั่นนี่บ่แล้วเนาะแหละ เจน่ะแดงอีกแล้วพี่น้อง อ้าว
สบายดีพี่น้อง
อีจอย เฮ้ย
เขายังภารกิจ
เป็นไดเฮ้ยมึงสิหาเงินเกี่ยวข้าวไปเปย์ผู้ชายบ่
หาสักคิว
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 แต่คิวได้สักให้เห็ดคิวก่อน
เฮ้ยมึงสิไปซักอยู่ไส
จะหาถ้าซื้อภาพไปสักหน่อยปักซอง
กูบ่เห็นหน้ามึงเด้
แม็กภาคขาเดินหาวคือเก้า
มึงได้เท่าไรแล้วเฮ้ยเงินสิไปซักคิวนะเฮ้ย
เพิ่นหนับมันหนา
หน้ามึงกะบ่มึงเศร้าเขียวขาวนี่มันกะขาว
ถ้าอันหน้าเห็ดเสร็จนะแต่มีไปฉีดหนาอยู่เด่น มันหนามันดำพี่น้อย
บ่ธรรมดาเฮ้ยถ้ามึงเศร้าเกี่ยวขาวมึงเศร้าตากแดดมันกะขาวขึ้น
ไปสักคิวหา
ไปแล้วทอน
ไปแล้วไปแต่เด็กพุ่น
ภาษีภาพสัก จะเอาละครับ
เท่าไรเฮ้ย
1,500 พันปลานี่แหละ
โอเคโอเคโฮมเงินได้เท่าไรเลยเฮ้ย
เกี่ยวกับ เงินนะ เงินนะ <coughs> จักข้าวกับประจัด <laughs> ไปจักข้าวเงิน
แม่นพี่น้องมันบ่จักหดเงินแม่นเข้าใจมันอยู่ข่าวทักปอกแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่ เออก่อยบ่มัน
นางบ่จักหดเงินพี่น้องผู้สิพาไปกับใครดอกกับน้องตัวเองผู้เขาหูจัก
แม่นจะเป็นภาพจะเป็นภาพสัก
ไปเด้อเฮ้ยเอ้ยความสุขตัวเอง
แม่น
คะแนนว่ามึงกูสิบอกมึงว่ามึงอย่าเปย์หลายผู้ชายนะ อีเหน่ามึง
ถ้าบอกเด้
กูสิบอกไว้ซะ
<coughs>
มึงอย่าเปย์เขาหลาย
เนาะ
คันบ่เป้ก็ได้สิได้อันกิน
แม่น
ขนาดเปย์ยังไหลขุบเอาเขายังบ่อยู่เนาะอีเจ้าเนาะอีย่อยเฮ้ยเนาะ
อืม
เปย์เขาไหลขุบเอาเขายังบ่อยู่
มาแล้วมา
มึงอย่าไปเปย์เขานักเปย์ก็แบบว่า
อืม
อย่างอันนั้นก็ได้กับได้กับได้กำได้คำกะ
แม่น
บัตรหนึ่งก็ยังดีเนาะ
อืม
หั่นแหละ
โอ้ยตอนมือเป็นสายสองสายบุญนะ
ผู้มึงเติมให้เขาน่ะ
อืม
อีตายเน่ามึงเอ้ย
สายหนึ่ง
กูสงสารมึงเด้
สามสายพอดี
แล้วเบิ่งเด้เหตุงานตากแดดหน้ากำหน้าดำเอาเงินไปเปย์ผู้ชายเบิด ป้าปานนี่เนาะแหละ เขาน่ะบ่สุกบ่สุก
ไปมันเสียแล้ว
บ่สู้
มาเห็นสภาพโอ้ย
กันสิพอดละวงพี่น้องเอ้ย
ผู้วินเอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
บ่ได้ไปหยุดเลย
หยุดบ่
โรงเรียนบ่ได้หยุด โรงเรียนบ่ได้หยุดหยุดเอง
โอ้ยกะบาปโรงเรียนบ่ได้หยุดเฮาหยุดเอง เกี่ยวลูกเกี่ยวหยุดก็หยุดเสาร์วันศุกร์ดำละเมอ ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์จังไป โอ้ย
เขาก็เขาซัก
ใส่หมวกเดี๋ยวก่อนลูก เกอะ
ยาวสองโต
พูดผัดเสือขยาผัดซองโตส่งข้าวสารอีก
ตื่นมานะ
หญิงจ่อยมาแต่เด็กพี่น้อง ภายในเฮ้ยสิมานะเฮ้ยมื้อนี้นะ เออ
กิน มันจะซอสสิมาแล้ว อยากกลัว อยากกลัวเช้า
โอ้ สาวเอื้อยพ่อน้องเทนบ่
ฮะ
สาวเอื้อยพ่อน้องเทนบ่ เออ มึงสิมากินข้าวเช้าอยู่พี้บ่เฮ้ย
เอ็มบ่กินเลย เอ็มบ่อยากได้
บ่ ข้าวเช้าก็กินเลย
สองหมาก
กินกล้วยแหละ
กินกล้วยเรียบร้อย
กระเทย กระเทยเบิดเงินนำผู้ชายหลายพี่น้อง บาดนี้สิโฮมเงินไปแต่งสวยเจ้าของเนาะ
แม่น
จังซั่นแหละเอ้ย เอาความสุขเข้าเจ้าของ
ไปนั่นไปว่าสิปั่นข้าวมื้อวานนี่
กินแหน่ใส่นำ บ่เห็นนางหลายมื้อในคลิปเฮาพี่น้องเอ้ย
ไปก็ไป
<coughs> นี่แต่ไปก็ไปนางก็ได้ จนบ่ได้อยู่
กำไรชีวิตจัก
กำไรชีวิต เออ <coughs> กูขี่รถบักลั่นได้มาแท็กอันนั้นทำแหละ
รถบ่มีเบรก
รถบ่มีเบรก กูสิอวยเข้าสวนมึงนี่นะ หาเบรกบ่พ้อกันแม่นเข้าแจ้หัวกันแหละ อุ้ย หาเบรกบ่พ้อ
รถมันบ่ได้มีเบรก
แถมกระแจบ่มีหำแหละ มาเอาลวดมัดกันเดี๋ยวนี้ อันก่อนสิติดอันสตาร์ทนะ โอ้ย
มัดกันแล้วก็สีดมาสิดังกี้
แม่น
อันตราย
ฮิรันมานอนนำจนผู้แลปั่นข้าวแล้วผู้แล แม่เพิ่นว่าผากนะเด้ออาทรเอ้ย ฮิรันนอนนำปลุกเอามาแนวซั่น แม่ออกนอนนาการเลย
นอนนาการขึ้นบ้านนี่
เป็นจั่งใดไปเฮ็ดกินนั่นอยู่สหรัฐน่ะ ไปเฮ็ดนางกระปุ่นน่ะ อีนิ่มมาเอาคอผักกะแยงมานี่สองกระสอบ ในไฮ่ต้นนั้นเด้ อีอ้วน กูอยากกินกระปุ่นสหรัฐ เอากระปุ่นมาแลกเอาผักกะแยงกูเด้อ <laughs> เออ เออ มันว่า
เอาไปเฮ็ดอัน บ่ได้อะไรกินบ่ได้ว่าแต่สหรัฐกินได้ บ้านเราหนาดมาแต่สวรรค์
ป้า เพิ่นเอาพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมา ยายดะ เจ๊น่ะดำน่ะ ผัดพี่น้องทางนี้บ่เอิ้นเนาะเจ้าเด้อ มึง
ไปเฮ็ดกัน มึงดูซั่น บ่เคยกินแซ่บ บัดนี้เกลี้ยงถ้วยแล้ว
เจ้าเด้อ เจ๊น่ะดำ เจ้าเด้อ บัดพี่น้องทางนี้บ่เอิ้น เอิ้นแต่พี่น้องทางบ้านเกิดเพิ่น
เออ แต่ทางพี่น้องบ้านเกิด
FC เม้นมาว่าอยากให้ไปหาเจ๊น่ะดำแหน่ ไปเบิ่งอันคนมาแต่สหรัฐ เพราะว่าอันพี่น้องเพิ่นผู้เม้นมานี่เด้ สงสัยเพิ่นอยู่เมืองนอกแหละ เฮาเลยว่าบ่กล้าไป เพิ่นมาแต่ทางไกลอายเพิ่น ก็บ่กล้าอีหลีแหละเนาะ อาเจ๊น่ะดำชวนว่า เอ้ย เอามาเด้ออาทรน่ะสิไป
เฮ้ย เฮาบ่ไป เฮาก็ยังบ่กล้า เฮาก็ยังกำกล้า
ขนาดเขาชวนหั่นใด นั่น ขะเยินเลยเฮาผู้บ่ชวนเนาะ
เฮาไป เพิ่นก็บ่ได้คุยได้หยังนำ เพิ่นก็เข้าไปนอนอยู่ห้อง
พู้น เออ ธรรมดาเลยเนาะ เพิ่นบ่เคยฮู้จักเฮา
ฮู้จัก เฮาก็ไปแล้วก็ลวกให้น้ำข้าวปุ้น
แล้วมาผู้เดียวบ่
มากับผัว
โอ้
มากับผัวเพิ่น
แม่เจ๊น่ะดำมาแต่เมืองนอกพี่น้อง กับพ่อ
ว่าสิกลับมื้อนี้บ่
อีอ้วนมาเอาผักกะแยงน่ะ หยัดๆ สองกระสอบ
ว่าอยู่ว่าไผมาเอาผักกะแยงบ่ บ่อื่นนั้นบ่งามนี่มีหน้าให้เดียว
เออ อีอ้วนเอ้ย มึงเอาข้าวปุ้นเมืองนอกเด้อมาให้อาแลกผักขะแยงนะวะ เออ เออนะ
โอ้ยครับ อันซุมเพิ่นสิซื้อบ่ได้หลายดอก ข้าวปุ้นก็ได้ เออ โทรมาให้ไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้นะ ซื้อข้าวปุ้น 3 โล
โอ้ ป้า มันบ่ได้หน่อยได้อแหละ ข้าวนี่นะ
เด้ ฮอดหน้าให้กูเคาะพุ้นเด้
ใส่
ฮอดหน้าให้กูเคาะนะ
ผู้
เออ
ป้านบ่ได้หน่อยได้
หม่องเฮาเกี่ยวไปแล้วนี่เด้
เขาว่าข้าวหน่อยๆนี่นะ ผัดดำ ผัดดำถี่ๆ เป็นได้ข้าวหนักอยู่บ่
ถี่โพดนะ
เออ
เฮาว่าสิได้กว่าแต่ละปี
ได้ก็ดีแหละ พอได้ขายซื้อปุ๋ยนำเนาะแหละ พอได้ทุนปุ๋ย
เพราะว่าข้าวแต่ละปี เฮามาเบิ่งแต่ละปีนั่น ไฮ่ลุ่มนี่ก็ ปีกายนี่ก็เฮาบ่ขึ้น
ร่องน้ำนะพอดีแล้วโน่นได้นี่เนาะแหละเนาะ ร่องน้ำซุเพิ่นนี่สุกบ่ล่ะ
ยัง
ยังบ่ทันสุกคักได้
บ่ได้สุก
บักแหล่เฮ็ดกินเอาลูกลงมาบ่นี่ ยามข้าวนี่ได้จังใด
เราขึ้นไปเอาลูก
ลูกให้บ่
ก็บ่ได้เฮ็ดกินเช้าลงมากินพี้บ่
สอง เฮาจะขึ้นไปกินอยู่พุ้น
อ้าว เอา ก็แล้วว่าเอามาสู่สาวจ่อยกินยามเช้านะ นั่น หีไปโลดทำแหละ
บ่ได้กินในไสได้ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องอื่นก็บ่อยากลงกิน
เออ
ปลาคังคุก
อ่ะ
กินอยู่หั่น
คนงานบ่ทันกินข้าวเช้าก็หามากินอยู่พี้ติ ผัดสิไปเอาขึ้นกินทางเฮือนจังใด
ทั้งน้ำทั้งใน
น้ำในนำเด้อ นี่นี่แหละ พ่อลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเนาะ เออแหละ บ่อยากเว้า
ยาก
มึงไขเบิ่งน้ำมัน รถมันนั่นมันมีอยู่บ่
ไข
รถบักลั่นน่ะ มึงสิให้กูจูงเมือใด กูบ่ได้ไขเบิ่งน้ำมันมันหา รถบ่มีเบรก มึงสิไปขี่จังได๋ ขี่ไวๆ ฮะ
ขี่ไปมื้อใดมึงจะ
รถมันตีนแปรหำแหละ รถหัวกูลืม สายอยู่วืดๆ อยู่ขี่บ่ได้
มึงคือบ้ารถกูนะ เขาจะกระย่างเมื่อนี้
มึงไปบายเบิ่งก่อน คิงมันแปร ดูเกี่ยวข้าวจนนั่นหยุดโรงเรียน หลานชายข่อย สวัสดีป้าลุงติลูก
สบายดีป้าลุง
เอื้อยหากำลังกินข้าวกับไข่ต้ม กำลังสิไป
โรงเรียนน่ะบ่ได้หยุด แต่เฮาหยุดเอง
เออ โรงเรียนน่ะบ่ได้หยุด เฮาหยุดเอง ดูความเป็นคน
เฮาหยุดเอง
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวแต่ปีแล้วนี่พุ้น
ของไผ
ของมึงนั่นแหล้ว กูว่ามึงนั่นแหล้ว ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวแต่ปีแล้วนี่พุ้น
เอาเกี่ยวข้าวไผ
เกี่ยวข้าวป้าดำหั้นเด้ มึงบ่จื่อบ่
อ๋อ
เออ เออ
จื่อได้อยู่
เออ
แต่คือ เอาไปเอามาเรื่องเกี่ยวข้าวแล้วมันสิไปโบ้ใส่เรื่องดำนา
อัน คันข้าวเป็นนี่แนวนี้นะ หกเจ็ดคนก็สิได้หกเจ็ดไฮ่ <laughs>
คันวิดนี่ลงไปกะไคดอก
นี่น่ะ ทางปอกนี่หลายไฮ่เติบเลยเนาะ แหละเนาะ
เอิ้นมุ้งแคมป่านี่แม่นเบิด ผู้แรกผู้หัวหน้าก็เชือก
นี่พี่น้องเห็นบ่ มันลงแบบ ลง เพราะบ่ลงทางเดียวกัน
ลงแบบใด แบบกล้วยมาพี้ ตัวนี้มาจังซี่
บ่ ตะกี้มันบ่ได้ลง มันลงมื้อฝนตก
เออ
ไม้สักแขน
ลงมันลงกล้วยปีนกลับกัน โอ้ย
บ่คิดว่าลงมาสิพ้อสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย ลงมาผัดไผอันใส่กุ๊บนะ สาวจ่อยว่าซั่น ตายว่ะ เงินไปเปย์ผู้ชายเบิด
มื้อนี้ก็มัดข้าวสู้ข้าว มื้อนี้ก็เดี๋ยวเราบอกก่อน
มื้อใดเฮ้ย
มื้อนี้ขนข้าวมื้อนี้
ขนอยู่หน้าต้นนั้นนะ
เออ
เออ เขาสิลงมัดสิขนเองเขา
เออ
เออ นางขอมาเอาเงินซะก่อนว่าซั่น สู้ๆ เฮ้ย บัดหน้าเต็งโตว่างยังไคเนาะเฮ้ย
แม่นๆ เออ
บ่มีปรับจักเทื่อโตน่ะ
มาแล้ว
เริ่มสุกแล้วได้ของเองก็ได้เฮ้ย เองก็พังฝนไปเฮ้ย ยินเขาว่า 26 27 28 ฝนน่ะ
วันที่ 25
25 25 บ่ แม่น เออ 26 27 28 นี่แหละ พังไป เจ๊ดำก็ว่าสิเอาคนลงอีกได้ เจ้าก็เตรียม ได้ยินนั่นอีแคทนับเอาเจ้าอยู่ เอาคน
มันนับคู่มื้อนะ มื้อ
เอาคนลงอีกเทื่อหนึ่งก็คือสิแล้วนางก็ได้
นี่ก็เขาโทรนำอยู่เลยนะ
<coughs> ไผโทรนำ
หลัง ว่างอยู่บ่ โอ้ย บ่ว่างแล้วว่ะ คางานว่ะ
บ่อึดเนาะงานเอ้ยแหละเนาะ ว่าพื้นนะ
กับเมียบักควันก็มาเมื่อวานก็ได้ ไปให้บ่ได้แล้ว คันผู้อื่นน่ะสิปาไปอยู่ว่ะ คันหม่องอื่นนี่มันปาบ่ได้ว่ะ
เจ้าเกี่ยวไสสวรรค์นี่
เกี่ยวอีหลี
โอ้ เขาได้จักคน
โอ้ย ว่าอยากได้ 10 คน บ่แล้วได้แต่ห้าคน
ว่านนี่ใด
เออ
เฉพาะจังได้น้อยเนาะ
โอ้ บ่ได้น้อยปานใดเด้อ บักหลายได้
เกี่ยวหั่นใด
เอ้า
บ่
หน้าไฮ่ใหญ่มันน่ะแถบต่อกับห้องยายดิวน่ะ จนแล้ว
เป็นไดข้าวลาวงามอยู่
บ่งามบ่บ่ ติดผากหลาย
คือของเฮาหั่นแหละ ติดผาก ไคอยู่มันยังขึ้นยังวะ มาเห็นแต่สวนฮ้างแม่ใหญ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาอันนั้นมาอ้อยแอ้มแบ้ อิหยังเกาะ ผ้ากระตาด มาเฮ็ดกับหลานชาย
ผ้ากระตาดกะสานเอง
สานเองนะพี่น้อง โอ้โห เห็นบ่ สุดเลยพี้ มาเฮ็ดกับหลานชายพี้ สุดเลยพู้น สานเอง
สานนะ สานกับหลาน
<coughs> สานกับอิสลาย โอ้ย ดู
สานบ่เป็นตอนนั้น
แม่ฮ้างแม่หม้าย สานเอง เอาแล้วก็คิดฮอด อ้าว ไผตายเลยแหละ น่ะ โลงศพ บ่แม่นทางเฮาดอก จังบ่ได้ข่าวเนาะ แก่โลงศพผ่านแล้วไผก็อยากท้วงนะพี่น้องเอ้ย อ้าวโลดแหละ <laughs> คันไผเห็นก็ได้ พ่อลูกอ่อนเพื่อสิออกตะมุ้งได้เนาะ โอ้ย กูเมื่อยนำสู
ลอยอันดังไฟถ่านะ หันสิเมือสิคั่วไก่เมีย ไปถืกควันไฟมันก็วินหัวอีกแล้วว่ะ
โอ้ บ่เป็นตานะ มันบ่เป็นตาให้มันเฮ็ด มัน แล้วเบิ่งมันยังหนักยังหน่วง เบิ่งแต่มันน่ะกว่า
อีกอย่างหนึ่งมันบ่ทันเบิดเดือนไฟ กินหว่านกูเบิดเดือนไฟสิจังสิเบา
แม่นอยู่ เจ้าว่าหว่านเจ้าดีดีก็แม่นอยู่ บ่ได้ประมาท เฮาอันผิดกรรมหั้นแหละ แหละ
มันผิดกรรม
เออ
มันผิดกรรมนั่นนี่ เพราะว่าไก่น่ะปกติเขาบ่ให้เผา
มันกินทุกอย่าง มันบ่ได้คลำ
บัดแฮงจะบัดอ่อน
แม่น อีแม่เจ้าก็บ่มี แม่ก็บ่มีค้ำบาดนี้
เออ เจ้าบัดถืกกินนั่นกินนี่ บ่คือเก่า บ่ได้คือเก่าได้
หลายอย่างพันแนวนะ เฮาผู้
เห็นมันว่านนี่ก็ อีนี่คือหน้าอันนั้นแท้ว่ะ
หน้ามันเหลืองๆ ซีดๆ
มันเหลืองๆ ซีดๆ
มันบ่แบบ มันบ่ซื่นหั้นเด้แหละ
มันบ่ซื่น มันได้อีลอยยังมันหน้าซื่นตาบาน
น้อยเพิ่นสิตายปาลูกน้อยซะเด้อ ว่าเอ้ย มึงดีมากว่ะ
อันนี้มันเป็นอะไร เป็นเงา
อ้าว เพิ่นเว้ากัน เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง เออ อันหยังแหละ มันตายแล้วก็อิหยัง เพิ่นเว้ากันนะ เฮาลืม เดี๋ยวก่อนสิไปหาหมอนะ เฮาไปเอาลูกให้เพิ่นมื้ออันเด้ มื้ออัน เออ มื้อบอกแท็กเมาอะนะ <laughs> เมาบักบวบนั่นแหละ พอ 20 เทื่อบ่ได้ขี้นะ
ทั้งขี้ทั้งฮาก ย่างให้เมื่อน่ะก็ฮากอัวอัว
เมียชวนไปหาหมอก็บ่ยอมไป โอ้ย กูสิได้ผัวใหม่แหละน้อว่ะ
เพิ่นสิว่าเพิ่นไปกินมะขาม เบิดสองสามหน่วย
หมากบวบเป็นพิษ
หมากบวบเป็นพิษ
เออ เด็ดขาดยังว่ากาย เฮ้ย ข้อยได้ผัวใหม่เด้อว่ะเฮ้ย เจ้าดีมากว่ะ
บวบตัวเขาขึ้นให้นะ
เออ หมากบวบมึงขึ้นถิ่มหมด
เป็นหยังมันคือเป็น
มันขม กินบ่ได้
กินแล้วก็เบื่อก็เมา
กินแล้วเบื่อ จะว่าเพิ่นบอกให้พินปลาร้าเพิ่นตัดถิ่มเด้อป้าเด้อ ตัดถิ่มเด้อป้าเด้อ ห่วย ไปเฮ็ดอีกติ
นะ บ่ตายดอก คือผู้สาวเนาะ ตายอีหลี
<laughs> มาเกี่ยวข้าวซอยลุงเสียมื้อเดียวว่าสิตายซ้ำ
เป็นจั่งใด อุ้ย ป้าเอ้ย คนละ เป็นจั่งใด บัดลงกลับลงมาอีก เออ แน่นี่ก็บ่ตายดอก ว่าซั่น คือผู้สาวก็ตายอีหลี
เด้น่ะ รถโลงศพน่ะแล่นเข้าพุ้นก็แล้วพุ้น แล่นเข้าเนาะ เข้าบ้านเฮาพุ้น
เขตน้ำห้อยปัง เขตน้ำห้อยปัง
เห็นป้าน้อยอยู่
เด้พุ้นพี่น้อง ทางเข้าบ้านนาโมง
โลงศพมาแต่บ้าน
ย่านทางนาพองถ่าเลยเนาะ ห้อยปังเนาะ อะไรเนาะ ทางพุ้นแหละ
ห้อยปัง แขกบ้าน
อยากให้สาวจ่อยว่างเด้ บัดเฮาเกี่ยวนี่สิให้นางมาเกี่ยวนำเด้ บ่ว่างจักเทื่อเนาะเฮ้ยเนาะ สิบ่ว่างบ่เฮ้ย เออ
ยังบ่ได้กินข้าวใหม่อยู่
โอ้ย ไผสิทันกินเนาะ ป้าก็บ่ทันกินคือกัน
กินบั้งข้าวหลามบ่ได้แตะจักเทื่อนะ
มีกูได้กินข้าวใหม่ นากูบ่ได้เฮ็ด กูหาได้กินข้าวใหม่
ไปเว้าอีกเพิ่นเนาะ <laughs> เพิ่นน่ะหาเลาะซื้อเอา ของเพิ่นคันบ่ซื้อก็บ่ได้กินติ เพิ่นอึดข้าว
คันบ่ซื้อก็บ่ได้กินได้วินเอ้ย
คือบ่เฮ็ดนะ
ไผสิพาเฮ็ด
ไผสิพาเฮ็ด ผัวก็บ่มี ลูกก็ไปกรุงเทพ
บ่มีผู้พาเฮ็ด ปีหน้าบ่ได้กูสิหาผู้พากูเฮ็ดบ่
หาเอาโลดมันโสะ
โสะหลายเนาะวินเนาะ
เอาจักสามคน
<laughs> กูย่านบ่เป็นแหละ เจ๊น่ะแดงอยู่ คันเอาสามคน สิบ่ตาย เออ สิบ่ตาย เอากันไปเผาซะบ่
นาก็เลยสิบ่ได้เฮ็ดซ้ำดอก
อ้าว ผัวไว้นึ่งข้าว เออ ไว้เฮ็ดกิน ไว้เฮ็ดเวียก
บ่ได้ตายก่อนแล้วบ่ได้
เออ ผู้เด้ ผู้เด้ ยายดวงออกมาแล้ว ผู้ ยายดวงกับหลาน แม่นบ่ยายดวง
แม่น
เออ เคอยู่ย่าง เคอยู่แม่นอันนี้
ว่านี่รีบไปหาบอกคนงานน่ะ ไปบอก
เก็บภาพบรรยากาศนะเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคันเฮาได้ลงมาอีกก็สิมาอัปเดตคนงานซะว่าสิได้จักคนเนาะ ว่าได้ไปจ้างเซ็นคือแม่บักดำอีก แม่บักดำจ้างเกี่ยวข้าวจ้างเซ็นว่าซั่น สิขายข้าว สิขายข้าวจ่าย แม่บักดำนะ ว่านี่นะ เฮาไปขี่รถไปจอดรถไว้แล้วเฮาก็ย่างข้ามห้วยไป อีดำน่ะไปเกี่ยวข้าวอันแลกเอาข้าวเจ้า นั่น ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
แม่นแล้วนี่
สู้ๆเด้อเฮ้ยจอย จ้า สู้ๆ
สบายดี